สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง Suphasin god นะครับ วันนี้เนี่ย ผมจะมาเล่น map คลายเครียดบ้างนะครับ ซึ่งมันคือ map ชื่ออะไรนะ Speed Race นะครับ ซึ่ง map นี้เนี่ยมัน คือถ้าเรายิ่งคลิกรัวนะหรือว่าเติมสัตว์ ไม่สิ สุ่มสัตว์แล้วก็ได้สัตว์แล้วก็มาใส่นะ เราจะไปเร็วขึ้นนะ มันจะมีระดับไปเรื่อยๆ ซึ่ง โอ้โห มีคนไปเยอะๆผม แต่ว่าผมเพิ่งเริ่มเล่นนะ ผมไม่ได้เล่นได้มาก่อน ผมก็เลยต้องกด เนี่ยมันแล้วก็ได้ค่ามงกุฎใช่ไหม ใช่ เราจะได้ค่ามงกุฎเรา สามารถรับความจริงแบบนี้มีโค้ดด้วยนะ แต่ว่าผมไม่รู้โค้ดนะ ใครรู้โค้ดก็คอมเมนต์มาได้นะ ผมจะเอาไปใส่นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สีฟ้าครับ100ใกล้ถึง100แล้ว เนี่ยมันจะมีเวลาอยู่นะ ผมเนี่ยมีแค่1,300เดประมาณ1,300กว่ากิโลเมตรนะ หรือว่า1,000ประมาณ1,500กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ โหมีคนไปก่อนผมแล้วเขากลับมาแซงผมได้ด้วย เขาเร็วมากนะ แต่ว่าผมเพิ่งเริ่มเล่นไง ยังเวลายังเหลือ น่าจะไปถึง100แหละ เอ้ยหรือว่าเราเกิน100แล้ว อ๋อมันเนี่ยเป็นด่านๆจะถึง100แล้วนะครับ100ไหม100ไหม10 100นะครับ โอเคครับรอดแล้ว103เนี่ยครับ ถ้าเราได้ค่าเนี่ยผมได้500กว่าเนี่ย โอ้โหยัง เยอะเลยนะ แล้วก็สามารถจับมาสุ่มได้ ผมจะ สมมติว่าผมจะสุ่ม250อันนี้นะ อ่ะฮะ มันได้สองอัน โอ้ผมได้แล สุ่มอีก common อ๋อเฮ้ยผมได้แลของนั่น แล้วก็จากนั้นเราก็แค่เอาสัตว์นั้นมาใส่ที่ดีที่สุดนะ มันใส่ได้แค่3ตัวนะ แล้วก็คลิก คลิก คลิก คลิกครับ คลิกแล้วทุกคน คลิก คลิก ไปแล้ว เร็วขึ้นเยอะเลยนะ
อาบน้ำกี่โมง
ครับตอนนี้ ผมใกล้ถึง 90 แล้วเร็วมาก เอาอะไร ครับ 84 แล้ว ผมมีสุด 3,000 กว่านะ มันจะเก็บเงินพันแล้วก็ไปสุ่มนะ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะไป เป้าหมายผมคือ 1,000 นะ แต่ว่าถ้าให้ดีก็คือสุด เฮ้ยมีโบคูด้วยเหรอ โกกูใช่ไหมกาลิคาสินนะ เฮ้ยร้อยแล้วเร็วมากเวลาเหลือเฟือ auto run เลย เฮ้ยไม่เอาไม่เอา โอ้ยมีเบคอนไปคาอยู่หนึ่งนะไม่รู้ว่าเขาทำอะไร นี่ครับ120แล้วจะ200ไหม ผมเข้าโซนส้มแล้วนะ สวยนะเว้ยเบคอนจะแซงผมแล้วเบคอนจะ แซงไปแล้วนะ เราสามารถเปลี่ยนอันนี้ได้ไหมด้านหลังอะ ที่มันเป็น หลังไอพ่นของเรานะ ยิ่งคลิกรัวยิ่งพุ่งเร็วนะเนี่ยถึงเดนิสเดฟ 5K speed นะ เดนิสเดฟเป็นคนที่สร้างเกมนี้นะ เราก็ต้อง ทำให้ดีที่สุดนะ หน้าเริ่มบิดเบี้ยวแล้วเพราะมันอยู่ไกลนะ บางคนก็อาจจะรู้นะ โอ้โหผมมี 1,000 แล้วอะ อย่างเร็วอะแล้วคือจะหมดเวลาแล้ว ทันไหมทันไหม ทันไหม น่าจะทันอยู่นะ ทันสวยทันทัน แล้วสุ่มไข่เลย อันนี้แล้วกัน กากไหมเฮ้ยไม่กากเลยอะไรเนี่ยเราก็ใส่ที่ดีที่สุดนะ ก็ออกยังเหรอ เฮ้ยเต็มผมคือ 5,000แหละ แต่ว่าน่าจะกดได้มากกว่านี้นะ แค่เริ่มก็ 5,000 ละ ก็ คี ผมต้องใช้สองมือช่วยนะ เพราะเดี๋ยว เมาส์ผมจะพังแล้วตอนนี้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวซื้อเมาส์ใหม่ 6,000 6,000ขอ 6,000 ได้ไหม 6,000 ได้ไหม 6,000 6,000 6,000 ได้แหละ 6,000 โอเค 6,000 แล้วไปแล้วจ้า รับกิฟต์ก่อน 500 มงกุฎ เดี๋ยวครับผมฝ่ามาถึง ผมอยู่อันดับ 3นะ ตอนนี้ อุ้ยเขาโอ้ผมตกอันดับเลย ถึง 100แบบรวดเร็ว ครับตอนนี้เข้าโซนเหลืองแล้วเร็วมากเร็วกว่า จะเข้าโซนส้มแล้วเข้าแล้ว โหเบคอนทำไมเขาเรียกกันจังเลยทำไมเบคอนเยอะจังเลยเนี่ยนัดกันมาหรือเปล่า132แล้ว ครับเวลาเหลืออีกประมาณ1 นาที 10 วิ ครับตอนนี้52 53เมื่อวานใครได้ดูมาทีมชาติไทยนะ ชนะฟิลิปปินส์นะ สุพนัทยิงนาที115นะใครได้ดูบ้าง ก็คอมเมนต์กันมาได้นะแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับคลิปนี้เลยนะ แต่ว่าตอนนี้170เรียบร้อยแล้วครับ อุ้ยเงินผม2,000อ่ะ น่าจะไปสุ่มสัตว์ได้นะน่าจะสุ่ม ผมเห็นสัตว์2,000อยู่นะ จะถึง200ไหมวันนี้ไม่น่าถึงนะ น่าจะจอดที่180นะ โอเค180แล้วเย้ เฮ้ยได้โกกูแล้ว มันโหดหรือเปล่าไอ้โกกูอ่ะ สูงเลย โอ้โห common baby cap อ่ะสุ่ม โอ้โหสปริงดากอน แล้วก็ สายที่ดีที่สุดคือนี้ใช่ไหม ไอ้โกกูที่ไอ้โกกูแล้วก็ เต็มตัวคลิกนะโอ้โห50,000 50,000 50,000เลยนะโกกู ไม่ใช่สิทั้ง3ตัวรวมกัน50,000นะยังโหด ดูกันว่าจะกดได้ไหมนะ อะไรเนี่ยฟรีเพจแพ็คฟรีเหรอ ผมว่าอาจต้องเข้ากลุ่มนะ เคลียร์โอเคสวยสวย โอ้โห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  คืออะไรอะ คาฟรี เอ้า อ๋อต้องเล่น45 นาทีใช่ไหม โอ้โหจอยสั่น จอยสั่นนับจังหวะนี้ แต่ว่า200แล้วเร็วมาก200แล้วเฮ้ยสุดแล้วเหรอ เอาเกินเป้าหมายครับจังหวะนี้ ตอนแรกผมตั้งเป้าว่าจะไปถึง1,000นะแต่ว่า เฮ้ย ผมแค่อยากเป็นอันดับหนึ่งนะอะผมขอเปลี่ยนเป้าหมายเลย เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะ เอาผมกลับมาอีกแล้ว เฮ้ยทำไมเบคอนเขาเร็วจังเลย นี่ขนาดผมไม่ได้ ผม มีโกกูนี่คือดีมากครับ OP มากครับโกกู แล้วผมจะได้น้ำยาอะไรเนี่ย น้ำยาไม่ใช่ อะไรเนี่ย win potion อ๋อ น้ำยาชนะ ไหนอะ น้ำยาผม rebirth อ๋อ rebirth ได้ด้วย เดี๋ยว rebirth เลย yes yes เย้ rebirth แล้ว แล้วก็ไปโลกใหม่นะ อ๋อผมคน เราจะยังเห็นคนอื่นไหมอะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนผมโคตรเร็วแล้วทำไมภาพมันเบลอจังเลยเนี่ย เฮ้ยทำไมเบลอจังเลย อ๋อเงินผมหายหมดใช่ไหมผมเพิ่งสังเกต แต่ว่าผมมีเงิน5,000อีกแล้ว แล้วน้ำยาผมไปไหนอะ โค้ดเหรอ ผมไม่รู้โค้ดอะ อ้าวแต่ว่าได้คามเลย โอ้ยหมื่นแล้ว หมื่นแน่นอนเนี่ยหมื่นแล้ว โอ้โห โอ้โห ยังรู้อะโอ้โห 12,000ไปเข้าต่อไปเลย ผมจะเห็นคนอื่นไหม อ๋อเห็นอยู่ แต่ว่าแค่เหมือนแค่อยู่คนละโลก โอ้โห สุ่มค่ะอย่างเยอะอะ ผมจะไหวไหมเนี่ย แล้วไอ้น้ำยาชัยชนะผมมันไปอยู่ตรงไหนอะ Where is a X No ก็ เต็มที่ครับ เต็มที่ครับจังหวะนี้เต็มที่ครับ ไม่สนลูกใคร คลิกหมดไม่สนลูกใคร คลิกนะครับ คลิก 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 จะ60,000แล้ว yes yes ขอ70,000ไม่ทันนะ ต้อง ไปแล้ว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  ไปแล้วครับ โอ้โห เร็วอยู่นะ ผมอยู่ในโลกแคนดี้แลนด์นะ ซึ่ง ถึง120แล้ว แบบรวดเร็วนะ เอ้ย ความเร็วผมมัน เท่าเดิมปะ เหมือนมันไม่มีความอืดลงเลยนะ โลกเนี่ย แล้วผมก็ จบเลยนะ โอ้โหโอ้โห เงิน เงิน เงินพุ่งนะ เงินพุ่ง นี่ไงมันมี auto click แล้วอ๋อ ระหว่างรอเนี่ยเรามาดูนี่ไง potion นี่ไงเราใช้ได้30 นาทีเลยเหรอ ผมคงไม่น่าจะใช้ได้นะ เอ้ยใช้หมดนะ เนี่ยอันนี้คือเร็วมาก โอ้โห จะโอ้ยแสนแล้วอะ200,000ไหมเอา200,000ไปเลย 250,000ไหม250,000ไหม200,000เรียบร้อย200,000แน่นอนครับ ถ้าสถานการณ์แบบเนี้ยแล้วก็ได้บูทด้วย 250,000 ห้าเออนั่นแหละ250,000เฮ้ยเฮ้ยโหมันเร็วค่ะจน ผมมองแบบไม่ทันอ่ะ ทำไมเบคอนตัวสีเทาเร็วมาก ขอ30,000ไปเลย เอ้ย300,000ไปเลย300,000นับ400,000ไหม400,000ไหม แบบนี้มีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์ เดี๋ยวผมอาจจะไปอีกโลกหนึ่งนะ เพื่อมาสุ่มไข่นะ เพราะผมยังไม่ได้สุ่มไข่ในโลกนี้เลย โอ้โห400,000เรียบร้อยครับแต่ว่า500,000ไม่น่าทันอะ แต่ว่าได้อยู่อะแบบเนี้ยชิลเลย ยังไง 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 โอเค400,000ทุกคน เอ้ยหรือว่า เอ้ยผมเก็บเงิน500,000ดีกว่า เอาไปสุ่มไข่โหดสุดยังดีกว่านะ เฮ้ยคนนี้ เฮ้ย พุชคืออะไร ต้องเสียโลซบะ29ผมไม่มีตังค์นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเตรียม คลิกนะครับคลิก ช่วยกันคลิก โอ้ยผม60,000แล้ว เพราะว่า ไม่รู้ว่ามันไปเกิดอะไรขึ้น มันเตรียมไว้แล้วนะว่า60,000 70,000แน่นอน70,000แน่นอน ขอ70,000ได้ไหม70,000เลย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 ขอร้อง โอ้โห ไม่70,000ไม่เป็นไรครับ ต้องไหวครับไหวอยู่ครับไหวอยู่ครับ อันดับ3ของเซิร์ฟ แต่ว่า อันดับ3ครับ อันดับ1อันดับ3อยู่ครับตอนนี้ ผมอันดับ3ของเซิร์ฟก็ได้อยู่นะ แต่ว่าผมไม่มีทางขึ้นอันดับแรก ไม่ได้แล้วอ่ะ 10,000โอ้ย500,000ชิวๆอ่ะ600,000น่าจะดีนะ แล้วน้ำยาผมยังไม่หมดใช่ไหม ผมอ่านมา15 นาทีแล้วอะนะครับ ครับตอนนี้วิ่งไปนะ ตื้อดือตื้อดือ โหเวหน้าผมบิดเบี้ยวมาก คือมันไปไกลแล้วครับ ต้องเข้าใจ 600,000นะ 700,000ไหม 700,000แน่นอน นะ700,000มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์700,000มีสิทธิ์700,000 700,000ไหม 700,000ไหมมีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์700,000ทำไมมันดูเหมือนอยู่กับที่แต่ความจริงมันเร็วนะ แล้วคือ ทันไหมเนี่ย700,000เออ700,000ไม่ดี ใครครับเดี๋ยวสุ่มไข่โลกนี้แล้วก็วิ่งอยู่รอบแล้วก็เดี๋ยวปิดคลิปเลยนะครับ โหพันได้เป็นพันกว่านะ750,000ขอ750,000ทันไหม เออ750,000ทันอยู่ ไปสุ่มไข่เลยครับสุ่มไข่ด่วนๆนะ ดูกันว่าจะได้ไข่อะไรนะ ขอดีๆเฮ้ยวานิลาซันเดย์เหรอ ใช่ไหม มันคือวานิลาซันเดย์ อีคูใส่ที่ดีที่สุด นี่ไงใส่ที่ดีที่สุดแล้ว แต่ว่าผมเหลือเงินอ่ะผมมาสุ่มดีกว่า เงินเหลือเฟือ epic บลูเบอร์รี่ ใส่อันที่ดีที่สุด นี่ไงอันที่ดีที่สุดนะ เอาคลิกแล้วเหรอผมยังไม่ทันตั้งตัวเลย โอ้โหแสน เสียดายผมไม่ได้คลิกอะไม่เป็นไรครับเราแสน โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ โอ้โห เดี๋ยวนะ จะเร็วไปไหน เพราะว่ามีสิทธิ์ลุ้นเงิน1 ล้านบาทแบบเนี้ย จะได้1 ล้านมงกุฎไหม แสนแล้วแสนแล้วตัวนี้เงินแสนแล้วครับ100,000 20 120,000แล้วไปอยู่ครับยังไปอยู่ครับ ผมอันดับที่เท่าไหร่เนี่ย โหผมแข่งกับเบคอนผมแข่งกับเบคอน ถ้าเกมนี้ไม่มีโกคูผมน่าจะมีเดมอนอีก เดมอนตรงนั้นคือรางวัลต่อไปเหรอ น่าสนใจครับเดี๋ยวลองมาใส่มีโบชิโร่ด้วย โอ้โห แต่ว่าไอโกกูน่าจะแบบชั่วคราวนะ น่าจะแบบชั่วคราว ครับตอนนี้ ซึ่งก็ เอาเบคอนหยุดแซงเลย ผมอยู่อันดับหนึ่งครับ 40 วิครับถึงจะได้ไอ้เจ้าตัวนี้มาดูกันว่ามันจะ OP ขนาดไหน ตอนนี้60ตัวนี้อุ้ยแสนแล้วเอ้ยไม่น่าจะถึงล้านนะแต่ว่า700,000แน่นอน เพราะว่าต้อง700,000แหละ ขอ700,000ได้ไหม เอาไปเปิดสัตว์ด้วยขอ โอ้โหไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทัน700,000เอ้ยทันอยู่ อีก9 วิ9 วิ ขอซูมสัตว์ก่อน4 วิ4 วิ วันนี้ลายแล้ว yes ได้แล้ว อะไรคลิกก่อน รัวแล้ว แล้วก็อีกอีคเวส ก็ยัง ก็ โอ้โห200,000 200,000นับ200,000กดให้300,000ไปเลย แคปเดี๋ยวเล่นอันนี้รอบสุดท้ายนะ เพื่อการเทสตัวนะ มาดูกันว่าตัวนี้มัน OP ไหมตัวแดงๆเนี่ย โดมินัสอะไรสักอย่างนะ มันจะได้อันดับหนึ่งเลยนะ เราพยายามอยู่หน้าเข้าไว้นะเราจะได้ไปเร็ว ไปเลยค่ะโอ้โหมาถึงอันดับหนึ่งครับอันดับหนึ่งครับอันดับหนึ่งเลยครับอันดับหนึ่งแล้วในโลก อันดับหนึ่งครับอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งแบบขาดลอยเลยครับ ขาดลอยเลยครับโอ้โห นี่ขนาดผมยังไม่ได้เร่งสุดนะเนี่ย เฮ้ย แต่ว่าผมแซงเขาได้ครับ แต่ว่าผมนำเขาอยู่หนึ่งรอบ เฮ้ยผมจะแซงเขาแล้วผมจะแซงเขาแล้ว โอ้โหผมแซงเขาแล้ว มันจะเร็วไปไหน OP เกิน ยังไม่ครบหนึ่งยัง เหลืออีกประมาณ5 วิครับ ถึงจะ1 นาทีสุดท้าย500,000พอดีเลยครับ อีก1 นาทีครับ จะได้อะไรมาครอง จะได้เงินเท่าไหร่ ตอนนี้ คือ600,000เลยเหรอ ทำไมอ่านออกไปมารอนะแบบว่าโอ๊ยนาน ขี้เกียจนะขี้เกียจรอ โอ้โหผม rebirth ได้นานแล้วอะ ขอ rebirth เลย No skip ผมอยาก skip ดิ เฮ้ยเขานำเหรอ เฮ้ยแต่ว่าผมนำเขาอีกแล้ว โอเคครับตอนนี้ ผมจะแซงเขาได้ไหม แซงโค้งสุดท้ายครับจังหวะนี้นำ เนี่ยผม reverse ไปเกาะใหม่ ไปโลกใหม่ อ๋ออันนี้ให้ reverse เคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ